เรื่องนี้ไปดูงานวัดมีดนตรีมีแดนกระจาย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิริยาพรเจริญค่ะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันนั้นไปเที่ยวงานวัดพระพุทธบาทเขาสมอแคงค่ะ จังหวัดพิษณุโลก
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงนี่เป็นงานประจำปีวัดพระพุทธบาทเขาสมอแคลงพิษณุโลกครับเอาแล้วจะให้มาดูอะไรอ่ะดูหมูขาแนนไงบ้าเขามีแต่วัยรุ่นขาแดนหมูจะมาแดนอะไรอ่ะไม่เชื่อดูแน่ พอดนตรีขึ้นมานะหมูก็แดนซ์ไปกับดนตรีเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้มันเว้ยมันเว้ยมันเว้ยพวกเรา ดนตรีมันเหรอไม่ใช่เกามันยิ่งเกายิ่งคันยิ่งมันยิ่งเกาดีเจอย่าหยุดอย่าหยุดยาวไปยาวไปยังไม่หายคันเลย โอ้โหไอหมูสองตัวนี้ครับดูตอนแรกนึกว่ามันเป็นขาแดนที่แท้นะครับเป็นขาคันครับโอ้โหคันยิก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 เลยไม่รู้จะเกายังไงครับมันเลยเอาสีข้างเนี่ยถูขอบปูนครับโอ้โห แล้วดูเข้าจังหวะกับเพลงของงานเลยอะ เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
น้องหมูแค่2ตัวค่ะแดนกระจายมันมากน้องเขาคันค่ะ ก็เลยเอาตัวไปถูกับขอบปูนกลายเป็นท่าแดนเข้าจังหวะเพลงน่ารักมากๆเลยค่ะ
ถูจนหนังกระจุยแบบนี้ ระวังจะโดนแดดเผา กลายเป็นหมูกรอบเดินได้ไปละ
ขอขอบคุณคุณวนิดาพรเจริญจังหวัดพิษณุโลกเรื่องหมูคัน